สวัสดีครับเพื่อนๆ เคยได้ยินคำว่าเนมาวาชิไหมครับ คำนี้เป็นศัพท์ภาษาญี่ปุ่นที่ใช้กันบ่อยในวงการธุรกิจ หมายถึงการประสานงานล่วงหน้า การเตรียมการหรือการกล่อมคนก่อนที่จะมีการตัดสินใจหรือประชุมจริง ๆ ครับ ยกตัวอย่างเช่น การไปพูดคุยให้หัวล่างที่เสียงดัง ๆ เห็นด้วยและมาอยู่ฝั่งเรา หรือการไปเจรจากับแผนกที่อาจจะคัดค้านด้วยข้อเสนอดีๆ ก่อนที่จะมีการประชุมใหญ่ครับ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องนี้กันในมุมมองที่น่าสนใจมากๆ จากบทสนทนาในรายการหนึ่งครับ หัวข้อของเราคือเนมาวาชิจำเป็นจริงหรือ เรื่องนี้เนี่ยมีคนมองต่างกันสุดขั้วเลยครับ บางคนมองว่าจำเป็นมากๆ บางคนก็มองว่าไม่จำเป็นเลย หรือเป็นแค่เรื่องที่เสียเวลา ฝั่งที่มองว่าเนมาวาชิจำเป็นมากๆเนี่ยนำโดยคุณโมโตะคามิซัง ซึ่งเป็นอดีตพนักงานของธนาคารซูมิโตโมะมิตซุยแบงกิ้งคอร์ปอเรชั่น คุณโมโตะคามิซังบอกเลยว่า ในสมัยที่ทำงานธนาคารเนมาวาชิสำคัญมากๆ และทุกวันนี้ก็ยังคิดว่าสำคัญอยู่ครับ เขาถึงขนาดมองว่าการทำเนมาวาชิเนี่ยเป็นเหมือนสุนทรียภาพเลยนะ เพราะถ้าการทำเนมาวาชิช่วยให้งานราบรื่น ก็พร้อมที่จะทำทุกอย่าง เขาบอกว่ามันเป็นสิ่งสำคัญมากๆอย่างหนึ่ง คุณโมโตะคามิซังเล่าว่าในวงการธนาคารเนี่ยมีผู้เกี่ยวข้องเยอะมาก การจะขับเคลื่อนงานไปได้ ต้องทำให้ทุกคนที่เป็นผู้เกี่ยวข้องมาเป็นพวกให้ได้ ต้องคอยสร้างแนวร่วม ซึ่งเป็นเรื่องที่ค่อนข้างยาก แต่เขามองว่างานต่างๆ ก็เดินหน้าไปได้ เพราะสิ่งเหล่านี้ครับ ยกตัวอย่างที่เห็นภาพชัดๆ เลยนะ คุณโมโตะคามิซังบอกว่า แม้แต่งานเลี้ยงสังสรรค์ที่ดูเหมือนจะเป็นแค่การไปดื่มไปคุยกันธรรมดาธรรมดาเนี่ย ก็ยังต้องทำเนมาวาชิ เขาถึงขนาดทำผังที่นั่งเลยครับ ถามว่าทำไมต้องทำขนาดนั้น เขามองว่าอยากให้ผู้ใหญ่ที่มาร่วมงานเลี้ยงเนี่ยรู้สึกดี และจบงานไปอย่างมีความสุข อย่างเช่น ถ้ามีคนที่ไม่ถูกกัน ก็ต้องจัดการไม่ให้นั่งใกล้กัน ตอนที่เป็นพนักงานรุ่นใหม่เนี่ย เขาเคยทำผังที่นั่งสำหรับงานเลี้ยง ห้าสิบ คน ถึงขนาดไปดูสถานที่จริง เตรียมผังที่นั่ง และวางแผนว่าจะให้ใครนั่งตรงไหน แล้วเอาแผนนี้ไปปรึกษากับรุ่นพี่หรือหัวหน้า เพื่อเช็คดูว่าโอเคไหม อย่างเช่น ต้องแยกคนที่ไม่ถูกกัน หรือแม้แต่คนที่แอบคบกัน ก็ต้องดูว่าจะให้นั่งใกล้กันไหม คุณโมโตะคามิซังเชื่อว่า การที่พนักงานรุ่นใหม่จัดการเรื่องพวกนี้อย่างดีเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆครับ
คุณโมโตคามิซังเชื่อว่าการทำเนมาวาชิเนี่ยเป็นเหมือนการมองภาพรวมของงานทั้งหมดก่อน แล้วดูว่ามีใครบ้างที่เกี่ยวข้อง พอเข้าใจภาพรวมและผู้เกี่ยวข้องแล้ว ก็ไปสื่อสารกับคนเหล่านั้น ผลลัพธ์ก็คืองานจะเดินหน้าได้อย่างราบรื่น ซึ่งสิ่งนี้เองอาจจะทำให้มีโอกาสก้าวหน้าในหน้าที่การงานสูงขึ้น นอกจากนี้ยังช่วยป้องกันปัญหาที่อาจเกิดขึ้นในอนาคตได้ เป็นทักษะที่เกี่ยวข้องกับการบริหารจัดการ และยังทำให้หัวหน้ารู้สึกว่าเราเป็นคนทำงานเก่งด้วย เขายังมองว่าการที่ทำเนมาวาชิได้ดีเนี่ยทำให้ดูเป็นคนมีความสามารถ และมีผลต่อการเลื่อนตำแหน่งได้ตำแหน่งที่ดีๆ คราวนี้มาฟังฝั่งที่มองว่าเนมาวาชิไม่จำเป็น หรือเป็นเรื่องที่เสียเวลาบ้างครับ ฝั่งนี้คือคุณโมจิซัง ซึ่งเป็นตัวแทนบริษัทไอที คุณโมจิซังเนี่ยรู้สึกต่อต้านเนมาวาชิมากๆ ซึ่งความรู้สึกนี้มาจากประสบการณ์ที่ทำงานกับเมกะแบงก์หรือธนาคารขนาดใหญ่ เขาเคยทำงานในวงการวาณิชธนกิจ ด้านที่ปรึกษาการควบรวมกิจการหรือ เอ็ม แอนด์ เอ ซึ่งมีลูกค้าหลายราย ทั้งบริษัททั่วไปและเมกะแบงก์ งานแบบโปรเจกต์พวกนี้ต้องมีการวางแผนตารางงาน แต่เขาพบว่าขั้นตอนการตัดสินใจของเมกะแบงก์เนี่ยยาวนานมากๆ ผิดปกติเมื่อเทียบกับบริษัททั่วไป คุณโมจิซังเล่าว่า ในบริษัทหลักทรัพย์ที่เขาเคยทำงาน ซึ่งมีทั้งคนจากวงการหลักทรัพย์ ธนาคารและต่างประเทศรวมกันอยู่ เขาพบว่าคนจากฝั่งธนาคารเนี่ยคุยแต่เรื่องเนมาวาชิ และเรื่องซุบซิบนินทาเกี่ยวกับคนอื่น กว่าครึ่งหนึ่งของเวลาทำงาน คือการทำเนมาวาชิ หรือคุยเรื่องคนอื่น เขาไม่ได้อยากจะว่าธนาคารนะครับ แต่รู้สึกว่ามันเป็นลักษณะเฉพาะของวงการนี้จริงๆ จากประสบการณ์นี้คุณโมจิซังจึงรู้สึกว่าเนมาวาชิเป็นสิ่งที่ไม่จำเป็นอย่างยิ่ง ในบริษัทของเขาเอง เขาพยายามทำให้การประชุมต่างๆ ง่ายขึ้นและสั้นลงมากๆ เขาเชื่อว่าหัวใจสำคัญคือต้องดึงผู้มีอำนาจตัดสินใจมาเกี่ยวข้องตั้งแต่แรก แต่ในธนาคารเนี่ยมีโครงสร้างที่ซับซ้อนมาก มีหลายระดับ ตั้งแต่พนักงานทั่วไป หัวหน้าแผนก ผู้จัดการฝ่าย รองผู้จัดการใหญ่ และกรรมการบริหาร การจะนำเรื่องอะไรเข้าไปเนี่ยต้องอธิบายไปทีละชั้นๆ คุณมจิซังมองว่าอาจเป็นเพราะผู้ใหญ่ในระดับสูงๆ อาจจะไม่ได้เข้ามาดูรายละเอียดของเรื่องตั้งแต่ต้น แค่ถูกคาดหวังให้ตัดสินใจ พอเรื่องถูกส่งขึ้นไปเรื่อยๆ ผู้ตัดสินใจกลับได้รับข้อมูลไม่ครบถ้วน โครงสร้างองค์กรแบบนี้เองที่อาจทำให้กระบวนการตัดสินใจยาวนาน ซึ่งสุดท้ายแล้วก็วนกลับมาเป็นการวิพากษ์วิจารณ์เมกะแบงก์อีกนั่นแหละครับ มีบริษัทที่ถึงขนาดประกาศห้ามทำเนมาวาชิด้วยนะครับ นั่นคือบริษัท Workman พวกเขาเห็นว่ามันเป็นระบบที่ไร้ประโยชน์ เลยยกเลิกไป พวกเขาเชื่อว่าควรตัดสินใจในที่ประชุมไปเลย ถกเถียงกันอย่างเต็มที่ แล้วค่อยหาข้อสรุป การทำเนมาวาชิก่อนประชุมเนี่ยทำให้เสียเวลาโดยเปล่าประโยชน์ และลดทอนประสิทธิภาพของพนักงานออฟฟิศในญี่ปุ่น คุณสุจิยะซัง ซึ่งเป็นผู้บริหารของ Workman ถึงกับเขียนหนังสือเกี่ยวกับแนวคิดไม่ทำเนมาวาชินี้ด้วย เขาเล่าว่าได้ยกเลิกสิ่งที่คิดว่าไร้ประโยชน์ไปหมด ไม่ว่าจะเป็นการประชุมตอนเช้า การเลี้ยงสังสรรค์ หรือการไปส่งหัวหน้า และให้พนักงานห้ามทำเอกสารเพื่อเสนอเขา ถ้ามีอะไรให้บอกด้วยวาจาแทน เพราะเร็วกว่า แนวคิดนี้ก็มาจากประสบการณ์สมัยทำงานบริษัทเทรดดิ้งขนาดใหญ่ที่ต้องทำรายงานเยอะมาก แต่ไม่มีใครอ่านเลย คุณสุจิยะสั่งมองว่าเนมาวาชิเป็นเหมือนผลผลิตจากยุคโชวาที่เพิ่มงานที่ไม่จำเป็น
คุณฮิโรยุกิซังก็มีความเห็นในเรื่องนี้ด้วยครับ เขาบอกว่าการทำเนมาวาชิในระดับหนึ่งก็อาจจะจำเป็นเพื่อใช้เวลาให้มีประสิทธิภาพ แยกเป็นข้อๆได้ประมาณนี้ครับ เขาคิดว่าการเช็คดูก่อนว่าไอเดียหรือข้อเสนอที่เราคิดขึ้นมานั้น เคยมีใครเสนอแล้วหรือยัง หรือมีแนวโน้มจะเป็นอย่างไร การทำแบบนี้ก็เหมือนกับการยืนยัน เพื่อให้แน่ใจว่าเราจะไม่ไปเสียเวลาในที่ประชุมกับเรื่องที่ไม่ work แล้ว เพราะการประชุมเนี่ยใช้เวลาของทุกคน แต่เขาก็เน้นย้ำถึงแนวคิดเรื่องความคุ้มค่าหรือ cost performance ครับ เขามองว่าเนมาวาชิที่ดีควรจะเป็นสิ่งที่คุ้มค่า ถ้าทำแล้วได้ผลลัพธ์ที่ดีและคุ้มกับเวลาที่เสียไปก็ควรทำ แต่ถ้าไม่คุ้มก็ไม่ควรทำ ไม่ใช่ว่าทำเนมาวาชิเพราะคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ถูกต้องหรือดีเสมอไป เขาคิดว่าบางทีการทำเนมาวาชิแบบที่คุณโมโตคามิซังเล่ามาเนี่ย มันเกินเลยความคุ้มค่าไปมาก เช่นการไปทำผังที่นั่งงานเลี้ยงที่บ้าน แล้วต้องเอามาให้รุ่นพี่เช็คอีกที ตรงนี้คุณฮิโรยุกิซังมองว่า ควรจะทำงานให้เสร็จในเวลาทำงาน และการที่ต้องทำอะไรแบบนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้มองถึงผลลัพธ์ว่าจะได้รับประโยชน์อะไรที่คุ้มค่ากลับมาเลย คุณฮิโรยุกิซังยังมองไปอีกขั้นหนึ่งว่า ปัญหาอาจจะไม่ได้อยู่ที่คนทำเนมาวาชิ แต่อยู่ที่คนถูกทำเนมาวาชิ เขายกตัวอย่างรุ่นน้องที่ทำงานที่ต้องพิมพ์ไฟล์ Excel ออกมา แล้วเขียนด้วยลายมือเพื่อเอาไปให้หัวหน้า แทนที่จะส่งไฟล์ไปให้เลย ซึ่งการทำแบบนี้เป็นการสร้างงานที่ไม่จำเป็นขึ้นมาชัดๆ เขาเชื่อว่าถ้าคนที่เป็นผู้ตัดสินใจ หรือคนถูกทำเนมาวาชิเนี่ยสามารถตัดสินใจอย่างปกติ และมีความรับผิดชอบในการตัดสินใจ โครงสร้างแบบธนาคารที่ต้องมีกระบวนการยาวนานแบบนั้นก็อาจจะไม่เกิดขึ้น คือการทำเนมาวาชิแบบนี้อาจจะทำให้คนทำถูกใจคนรับ แต่จริง ๆ แล้วมันจำเป็นจริง ๆ หรือเปล่า ก็เป็นเรื่องที่ต้องตั้งคำถาม คุณโมโตคามิซังอธิบายมุมมองของพนักงานธนาคารว่า วงการนี้มีระบบของมันแบบนี้อยู่ ดังนั้นในฐานะพนักงานเงินเดือน และเป็นส่วนหนึ่งของทีม ก็ต้องเรียนรู้ระบบนั้น และต่อสู้ไปในระบบนั้น ซึ่งการเรียนรู้และปรับตัวเข้ากับระบบนี้ได้เนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้คนก้าวหน้าได้ครับ สรุปแล้วการทำเนมาวาชิเนี่ยมีมุมมองที่แตกต่างกันมากครับ อาจจะช่วยให้คนทำดูมีความสามารถ หรือทำให้มีโอกาสได้รับการโปรโมท หรือได้ตำแหน่งที่ดีในการบริหารงานบุคคลเพิ่มมากขึ้นจริง ๆ เพราะมันแสดงให้เห็นถึงทักษะในการทำความเข้าใจคนอื่น และการสื่อสาร แต่ในอีกมุมหนึ่งก็มองว่ามันเป็นการสร้างงานที่ไม่จำเป็น เป็นผลผลิตจากยุคโชวาที่ลดทอนประสิทธิภาพการทำงานโดยรวม โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าไม่ได้คำนึงถึงความคุ้มค่า และบางทีปัญหาอาจจะอยู่ที่คนรับเนมาวาชิด้วยซ้ำ เรื่องนี้ก็คงขึ้นอยู่กับวัฒนธรรมองค์กรและลักษณะงานด้วยนะครับ บางบริษัทอาจจะยังจำเป็นอยู่มาก ในขณะที่บางบริษัทก็มองเป็นเรื่องที่ควรยกเลิกไปได้แล้ว หวังว่าคลิปนี้จะช่วยให้เพื่อนๆเข้าใจเรื่องเนมาวาชิในมุมมองที่หลากหลายมากขึ้นนะครับ